คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอเวียงแก่น ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ 22 การเปลี่ยนแปลงชีวิตของ ตนเองให้ดีขึ้น หรือให้เป็นไปในทางที่ดีนั้น เรา จะต้องมีการฝึกฝน แบบไหนยังไงบ้างหรือเจ้าคะ ชีวิตของเรา จะได้เป็นไปในทิศทาง ที่ดีขึ้นนะเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้วก็น้อมธรรมนี้ไปประกาศ เผยแผ่ไป ให้กับดวงจิตทั้งหลาย ผู้ที่มีความพร้อมความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตน ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่จะนำพาให้ตน พบกับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป พ้นจากความทุกข์ห่างไกลจากความทุกข์ ได้มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลเมื่อ มีความตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของตน เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั้น ควรที่จะค่อยๆฝึกฝนตน พิจารณาตาม ทั้งสี่ประการ ที่จะกล่าว ดังต่อไปนี้ ซึ่งข้อที่หนึ่ง เราควรที่จะฝึกฝนตัวของเรา ให้เป็นบุคคลผู้ คิดดี บุคคลผู้ มีความเห็นความคิดที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เราจะต้องมีความเห็น ที่ถูกเสียก่อน เมื่อเรามีความเห็น ถูกแล้วนั้น เราจึงจะสามารถที่จะทำ สิ่งต่างๆทั้งหลาย ได้อย่างถูกต้อง เช่นเห็นตามความเป็นจริงในเรื่องของ กฎแห่งกรรม รู้และเข้าใจว่าการที่เราทำสิ่งใดไปสิ่งนั้นย่อมจะก่อเกิดแก่เรา สิ่งที่ไม่ดีที่ส่งผลมาในวันนี้ ก็ด้วยว่าเรานี้ มีสิ่งที่ยังบกพร่องอยู่ สิ่งไม่ดีเหล่านั้นจึงส่งผลมา เราควรที่จะพิจารณาดู ปรับปรุงแก้ไข สิ่งต่างๆที่ไม่ดีเหล่านั้น ให้มันค่อยๆดีขึ้น เพราะตราบใดที่ถ้าหากว่าเรานี้ ยังทำสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นก็ย่อมจะก่อเกิดแก่เราอยู่ สิ่งใดที่ดีที่ก่อเกิดขึ้นกับเราแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ผลมากพอเท่าที่เราปรารถนาจะให้เป็น แสดงว่าความดีของเราที่มีอยู่นั้น มันยังคงมีเพียงเท่านั้น เมื่อมีเหตุเท่านั้นผลจึงเกิดเท่านั้น เราควรที่จะเร่ง สร้างและสั่งสมความดีให้มากเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป ความดีของเราจะได้เติบโต ด้วยเหตุที่เราได้ทำไว้ เราก็มุ่งมั่นตั้งใจ ทำในสิ่งที่ดีให้เพิ่มมากขึ้น ลดละในสิ่งที่ไม่ดี ให้ มันค่อยๆน้อยลงไป เรารู้และเข้าใจตามกฎแห่งกรรมเช่นนี้ เราก็จะทำแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดี เพราะความเห็นของเราเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ชีวิตของเราก็ย่อมจะเป็นไปใน ทิศทางที่ดีลูกเอ๋ย และต่อไป เราพิจารณาถึงกฎของความไม่เที่ยงแท้ เข้าใจตามสภาวะความเป็นจริงของทุกสิ่ง ว่าทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องใหญ่สุดท้ายก็ดับไป เป็นตัวเราเป็นตัวเขา เป็นอะไรก็ตามลูกเอ๋ยสุดท้ายก็ดับไป ก็ไม่เหลืออะไรอยู่ดี พิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ พิจารณาถึงกาย ความไม่เที่ยงแท้ของกาย ของใจอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดต่างๆความไม่เที่ยงแท้ของใจ พิจารณา ถึงจิตของเรา ความรู้ตื่นรู้แจ้งของจิต และความไม่เที่ยงแท้ในการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อพิจารณาเห็นชัดเช่นนี้ เข้าใจตามความเป็นจริงเช่นนี้ เราย่อมเป็นบุคคลผู้คิดดีทำดีพูดดี ชีวิตของเราย่อมเป็นไปในทิศทางที่ดี เราย่อมเป็นบุคคลผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ตัวของเรา ก็ย่อมเป็นบุคคลผู้ปราศจากกิเลสตัณหา สิ่งต่างๆที่พาให้เราเวียนตายเวียนเกิด จมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านั้น พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเรานี้พิจารณา ถึง ความเป็นจริง ที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น จนเราเห็นตามเข้าใจตามรู้ตาม เราย่อมมี หนทางแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต และเราก็ย่อมจะเข้าสู่ สิ่งที่สอง ประการที่สองที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติตามก็คือ เราจะต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ ตั้งใจแน่ว่าเราจะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง มีความพยายาม ที่จะทำตาม สิ่งที่เรานี้ตั้งใจเอาไว้ให้สำเร็จ มีความอดทนอดกลั้น ที่จะไม่ทำในสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำมา พยายามฝึกฝนตนเข้มแข็ง อยู่ในกรอบของความดี เมื่อเรามีความเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังแล้ว ที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ชีวิตของตนให้เป็นไปในทิศทางที่ดี เราตั้งใจแน่วแน่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลง เรา ก็ต้อง ประพฤติปฏิบัติตามกฎข้อที่สาม ก็คือการ ตั้งใจทำตามกฎข้อบังคับต่างๆอย่างเคร่งครัด เช่นการรักษาศีล เราก็จะต้องมีการรักษาศีลอย่างจริงจัง อะไรที่เป็นความดีที่เราตั้งใจว่า จะทำสิ่งนั้นให้ได้ให้สำเร็จ เราก็ต้องตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ได้ให้สำเร็จ คือเริ่มที่จะลงมือทำอย่างจริงจัง เมื่อตั้งใจจริงจังแล้ว เราก็ต้อง ลงมือทำอย่างจริงจังด้วยลูก สิ่งใดไม่ดีที่เราคิดว่าจะลดละเลิก เราก็จะต้องตั้งใจที่จะลดละเลิกและต้องลดละเลิกให้ได้ด้วยการกระทำด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ตั้งใจ และเรา มีความมุ่งมั่นจะทำสิ่งใดที่เป็นความดีที่ให้ก่อเกิดแล้ว เราก็จงมุ่งมั่นตั้งใจ ทำสิ่งที่ดีความดีนั้นให้ก่อเกิดขึ้นด้วยการกระทำ บทที่3หรือข้อบังคับที่3ก็คือ การลงมือทำอย่างจริงจังอย่างตั้งใจ และต่อการทำให้ดีอย่างตั้งใจและลงมือปฏิบัติตาม มุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งเป็นคุณงามความดีทั้งหลาย เราก็จะต้อง มีความ ตั้งใจจริงจังที่จะลงมือทำ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติตาม สิ่งเหล่านี้อย่างเคร่งครัด ก็จะก่อให้เกิดผลให้เราได้เห็น เราก็จะได้เห็นผลเองนั่นแหละลูก ว่าผล มันเริ่มก่อเกิดแก่เรา เราจะเป็นผู้รู้ได้เห็นได้เฉพาะตนเองว่า บัดนี้ชีวิตของเรา มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบ้างแล้ว ถึงแม้ว่ายังไม่มากเท่าที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นได้เกิดขึ้นให้เราได้เห็นผลบ้างแล้ว ทีนี้เราตั้งใจทำตามปฏิบัติตามความตั้งใจ จนก่อให้เกิดผลแล้วเป็นประการที่สาม เราก็มุ่งสู่ประการที่สี่คือ เมื่อเห็นผลที่เกิดขึ้นแล้วเพียงเล็กน้อย เราก็จง มันฝึกฝนและทำให้มากขึ้น ทำเหตุที่ดีให้มากขึ้นมุ่งมั่นตั้งใจ แน่วแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองให้มากขึ้น ผลของมันก็จะค่อยๆปรากฏมากขึ้นมากขึ้นเองนั่นแหละลูก คือถ้าเราเห็นผลแล้วเพียงเล็กน้อย เราอย่าเพิ่ง เผลอดีใจแล้วก็หยุดทำความดี หรือ อย่าเอาการเปลี่ยนแปลงที่มีผลเพียงเล็กน้อยนั้น มาตัดรอนกำลังใจของตน ทำให้ทุกข์ให้ท้อแล้วก็เลิกทำไปเสียก่อน เห็นผลเพียงนิดเดียว แสดงว่าเรายังต้องทำเพิ่มอีกมาก อย่างน้อยก็เห็นผลบ้างแล้วก็ยังดีลูก แล้วจงตั้งใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตน ฝึกฝนตนให้แกร่งให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้น ให้ทำความดีให้มากเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วผลก็จะก่อเกิดมากขึ้นมากขึ้น จนถึงซึ่งวันที่เรา สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของตนให้ดีขึ้นได้เป็นลำดับลำดับไป ตัวเรานั่นแหละพระยาธรรมเอ่ย จะเป็นผู้รู้ดีที่สุดว่าชีวิตของเรานั้น ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลาย มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วว่า จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของตน ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ลูกทั้งหลาย ก็จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ ทั้งสี่ประการนี้เถิด คือการ ฝึกฝนตนทำความเข้าใจให้มีความเห็นถูกตามความเป็นจริง ของกฎแห่งกรรมกฎของความไม่เที่ยงแท้ เข้าใจกฎกติกาในวัฏสงสารนี้ เมื่อมีความเห็นถูกแล้ว ก็จงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองอย่างจริงจัง เมื่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว ก็จงทำตามกฎข้อบังคับต่างๆอย่างจริงจัง ด้วยการลงมือประพฤติปฏิบัติตาม จนเกิดผล เห็นผลของการเปลี่ยนแปลงแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ก็จงอย่าทุกข์อย่าท้อ อย่าหลงอย่าเหลิงไปกับความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนั้น และจงมุ่งมั่นตั้งใจ เอาผลเล็กน้อยที่เห็นนั้น มาเป็นพยานในการเปลี่ยนแปลงได้ มาเป็นแรงผลักดัน ให้เรานี้ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเหตุที่ดีเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนต่อไป จนกว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นขั้นเป็นตอนไปลูกทั้งหลายเอ๋ย การทำสิ่งใดๆก็ตาม มันก็ย่อมต้องมีความยุ่งยากบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำแล้ว มันก็ไม่มีทางหรอกลูก ว่าเราจะทำไม่ได้ มันก็ต้องทำได้นั่นแหละลูกเอ๋ย ฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลายเป็นบุคคลผู้ตั้งใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ลูกก็จง ฝึกฝนตนตามสี่ประการนี้ล่ะ สิ่งที่ดีย่อมจะก่อเกิดแก่ลูก ย่อมจะนำพาให้ลูกเห็นแสงสว่าง เห็นแสงธรรมเห็นแสงทอง สว่างไสวเรืองรองในดวงจิต ลูกย่อมจะมี จิตอันรู้ตื่นจิตอันเป็นพุทธะ รู้ตื่นเบิกบานเข้าใจสัจธรรมของโลก และสามารถที่จะ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้เป็นลำดับลำดับมา เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ลูกคงจะพอที่จะเข้าใจบ้างแล้วสินะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกฟัง ลูกจะตั้งใจฝึกฝนตนเอง ให้มีความเห็นที่ถูกต้อง และตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้แน่วแน่ ลงมือประพฤติปฏิบัติตาม ข้อบังคับต่างๆ ที่จะเจรไนและขัดเกลาตนเองได้จนเกิดผล และจะทำให้เกิดผลยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงซึ่งผลอันสูงสุด คือการ หลุดพ้นจากความทุกข์ เปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มาเป็นการ หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไป ประพฤติปฏิบัติตาม และเผยแผ่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ